ส้ม สาวใหญ่วัย 45 ปี รูปร่างสูงขาว สูงราวประมาณ 160 เซน รูปร่างกระชับได้สัดส่วน สะโพกผึ่งผาย เธอตกพุ่มไม้มาหลายปีแล้ว ส้มเป็นคนที่ชอบสนุก และไม่จริงจังกับใคร เธอมีความต้องการที่สูงมาก และอยากบ่อย เธอจึงไม่ต้องการที่จะมีสามีใหม่ ส้มชอบที่จะสนุกไปเรื่อยๆ ขาเรียวๆคู่งาม เดินลงมาจากสถานีรถไฟ ส้มเดินอ้อมไปด้านหลังของสถานีรถไฟ มันคือตลาดสดอาหารทะเล ส้มมาซื้ออาหารทะเล ไปทำอาหารในคืนนี้ ที่ตรงกับวันเกิดของเธอ ส้มเดินเลือกไปเรื่อยๆ เดินเลือกอยู่พักหนึ่ง ทางเธอเองก็มาสะดุด หยุดลงที่ร้านของเด็กหนุ่ม พ่อค้าอายุราว 25 ปี สูงยาว ผิวคล้ำ คมเข้ม น่าจะสูงประมาณ 190 เซน แขนขาใหญ่แข็งแรง มีรอยสักลายมังกรที่แขนของเขา ส้มมองเด็กหนุ่มพ่อค้าคนนั้น มากกว่าที่จะมองอาหารทะเล ที่เธออุตส่าห์นั่งรถไฟมาซื้อ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับเจ๊ เด็กหนุ่มบอกส้ม พลางหยิบตัวปลาหมึกขึ้นมาให้ส้มดู อ๋อค่ะ มีปูด้วยไหมคะ พี่อยากได้ปูด้วยค่ะ ส้มถามเด็กหนุ่มกลับไป อ๋อปูยังไม่มีครับ ปูยังอยู่บนเรือ เรือเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้เอาปูลงมาเลยครับ เด็กหนุ่มกล่าวตอบกลับไป แต่ถ้าพี่จะเอาจริงๆแล้วรีบมาก พี่ขึ้นไปเล่นบนเรือก็ได้นะครับ เด็กหนุ่มบอกกล่าวแนะนำส้มกลับมา โอ้ค่ะ แล้วเรืออยู่ไกลไหมคะ ส้มถามเด็กหนุ่มคนนั้นกลับไป ก็น่าจะประมาณ50 เมตรครับ เดินอ้อมไปทางด้านหลังนิดหน่อยครับ เด็กหนุ่มกล่าวบอกส้ม และมองส้มด้วยสายตาที่เป็นมิตร ดีค่ะ งั้นพี่ขอไปเลือกบนเรือเลยนะคะ จะได้เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ และได้เลือกก่อนเขาด้วยค่ะ ส้มบอกเด็กหนุ่ม พร้อมกับ พยักหน้า ชวนเด็กหนุ่มเดินไป ยังเรือของเขา เด็กหนุ่มยื่นมือมา ให้ส้มจับ เพื่อที่จะเดินขึ้นเรือ เพราะเรือโยกเยก และโคลงเคลงมาก เดินดีๆนะครับเจ๊ ไม่ทันขาดคำ ส้มก็ก้าวพลาด แรงโยกเยกของเรือ เบี่ยงร่างของส้ม กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งของเรือ แต่เคราะห์ดี เด็กหนุ่มที่มาด้วยกัน คว้าตัวของเธอเอาไว้ได้ทัน ส้มตกใจมากและถอนหายใจออกมา เฮ้อ ดีนะคะที่น้องช่วยพี่ไหว ไม่งั้นพี่มีหัวแตกแน่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ส้มยิ้ม และตอบกลับไป ยังเด็กหนุ่มคนนั้น ในขณะที่ส้มยังอยู่ในอ้อมแขนของเขา อ้อมแขนที่แข็งแรง ส้มรู้สึกอบอุ่น และมองไปที่หน้าของเด็กหนุ่มคนนั้น เนื้อตัวของเด็กหนุ่มที่แข็งแรง กล้ามเนื้อ และกลิ่นกาย กลิ่นสาบของผู้ชาย ที่ทำให้อารมณ์ของส้ม พลุ่งพล่าน ตอนนี้ ส้มรู้สึกว่ามันฟินเหลือเกิน ส้มรู้สึกเหมือนอยู่ในอ้อมแขน ของคนที่เขาต้องการ เราไปดูปูกันนะครับ อ๋อค่ะ เด็กหนุ่มถามส้มมาและส้มเองก็ได้ตอบกลับไป ทั้งคู่ ค่อยๆเดินไปทางด้านหลังของเรือ เรือที่มีขนาดเท่าบ้านหลังเล็กๆ ลำยาว มีห้องอีกประมาณ 2-3 ห้อง ส้มเดินไป พลางกวาดสายตา มองไปรอบๆ เธอมองเห็นวิวทิวทัศน์ ที่เป็นแม่น้ำ และมีเรือประมงจอดอยู่หลายคัน แต่รู้สึกเพลิดเพลิน กับทัศนียภาพ หาวโค้งน้ำของมหาชัย ส้มเดินไปเรื่อยๆ แต่ส้มเองก็ต้องมาสะดุด หยุดลงและถึงกับตาค้าง เมื่อเธอเดินมาถึงหน้าห้องอีกห้องหนึ่ง เธอกำลังจะเดินผ่านไปแต่สายตาของเธอ ได้เหลือบมองไปเห็นในห้องนั้น ที่มีเด็กชาย เด็กผู้ชายวัยรุ่น ราว 4-5 คน นอนเรียงราย บนเรือนร่างที่เปลือยเปล่า ไม่นุ่งอะไรเลย เข้าใจว่า เด็ก 4-5 คนนี้คงจะเป็น คนที่ทำงานบนเรือ สายตาของส้ม หยุดตรึงอยู่กับเรือนร่างของเด็กหนุ่ม ทั้ง 4-5 คน ร่างกายกำยำ หุ่น และกล้ามของคนที่ใช้แรงงาน มันทรมานใจส้มเหลือเกิน ชอบคนไหนก็บอกได้นะครับ หิวโหยกันทุกคนครับ ออกทะเลเป็นครึ่งเดือนค่อนเดือนครับ เด็กหนุ่มที่มาด้วยกัน พูดหยอกล้อส้มกลับมาพร้อมรอยยิ้ม ส้มยืนยิ้มแบบขำๆ ชอบหมดเลยค่ะ ทุกคนเลย ส้มตอบกลับไปแบบขำๆเหมือนกัน เชิญครับเจ๊ เข้ามาข้างในได้ครับ เสียงเด็กหนุ่มในห้องนั้นคนหนึ่ง ตะโกนพูดออกมาจากในห้อง ส้มรู้สึก ตะลึง ช็อก และตกใจ ยืนมองไปที่เด็กหนุ่มคนนั้น ที่ร่างกายเปลือยเปล่า สัญลักษณ์ของความเป็นชายของเขา ที่มีขนาดใหญ่และยาว และตื่นตัวเต็มที่ ชี้มาทางส้ม ตอนนี้ สายตาของส้มทั้งสองข้าง เพ่งมองไปยังเด็กหนุ่มคนนั้น อารมณ์ของส้ม พุ่งพล่าน เหมือนความดันจะสูงปรี๊ดขึ้นมาทันที ส่วนเด็กหนุ่มคนนั้น ที่พาส้มมาเลือกปูบนเรือ ก็ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ ในส่วนของส้มเอง เรื่องแบบนี้ ส้มก็ชอบเป็นคนเดิมอยู่แล้ว ความต้องการของเธอ ในฐานะที่เป็นแม่ม่ายมาหลายปี ความอยาก ความต้องการที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน มันทำให้เธอมีความต้องการสูง เธอยืนคิดอยู่พักหนึ่ง และเดินเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นในห้อง เธอมองเห็นเด็กผู้ชายในนั้นทั้ง5 คน ตื่นขึ้นมาหมดแล้ว ด้วยเสียงเพื่อนของเขา ที่ตะโกนเรียกส้มมาขี่ ทุกคนมอง และพุ่งเป้าสายตาความสนใจมาที่ส้ม วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ พี่อยากมีความสุขค่ะ ส้มพูด พร้อมยิ้มให้กับเด็กหนุ่ม ที่นั่งโดเรียงรายในห้องนั้น ทุกคนมองส้ม ด้วยสายตาที่หื่นกระหาย และรอยยิ้ม ที่ต้องการที่จะมีความสุขกับส้ม จากนั้นเด็กหนุ่มที่พาส้มมา ก็เดินตามเข้ามาในห้อง และปิดประตูลง ครับเจ๊สุขสันต์วันเกิดนะครับ เด็กหนุ่มกล่าว พร้อมกับการเริ่มต้น ของการมอบความสุข เด็กทั้ง6 คนผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนกัน ให้ความสุข ความสำราญ ความเสี่ยว ให้กับความหื่นกระหายของส้ม ที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทุกคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน จนครบรอบ และเริ่มรอบใหม่ ไม่ซ้ำท่าไม่ซ้ำแบบ ไม่ซ้ำอารมณ์ หลากหลายรสชาติ ที่ส้มต้องการและโหยหาอยู่ทุกวัน เวลานี้ ความสุขนั้นมาอยู่กับส้มแล้ว ส้มมีความสุขมาก เวลาผ่านไป นานนับชั่วโมงกว่า ส้มเดินกลับลงมาจากเรือ พร้อมความสุข และปูตัวใหญ่ ปูมหาชัยอร่อยจริงๆ ส้มพูดเสียงเบาๆกับตัวเอง พร้อมรอยยิ้ม สุขสันต์วันเกิดนะครับเจ๊ เสียงเด็กหนุ่ม3-4คนที่อยู่บนเรือ ตะโกนมาถึงเธอ ส้มหันมองกลับไปแล้วยิ้ม ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่นะคะ